อ่ะทุกคนค่ะวันนี้ ยิ่งใหญ่มากค่ะกับการรวมตัวของทั้งสองคณะค่ะ
คณะเดอะรูฟกับคณะศรราม
ลิเก on Stage ค่ะเอาใครก่อนดีคะ พี่เดอะรูฟค่ะ
ครับผม
ลิเกออนแอร์ค่ะ
ครับผมคอนเสิร์ตนี้นะครับชื่อว่าคอนเสิร์ตลิเกออนแอร์นะครับซีดแน่แม่จ๋านะครับ
เออ
เราจัดขึ้นกันวันที่ 30 สิงหาคมนะครับที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม
การมา
ไปจับพลัดจับผลูมารวมตัวกันได้ยังไงครับถึงมาเป็นเกิดวันนี้
การรวมตัวค่ะ
ก็จริงๆแล้วทางพี่เต้งนะครับก็ได้ ไปเจอกับน้องแบงค์ นะครับแล้วก็ได้ทำการ พาน้องแบงค์เนี่ยมาหาพวกเรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเรา The Roof กับ คณะศรราม น้ำเพชรนะครับมี สิ่งที่เหมือนกันก็คือการอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับฝั่งของน้องแบงค์เนี่ย คือการเล่นลิเกนะครับอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่แล้วนะครับส่วนพวกเรา The Roof เนี่ยก็มีการอนุรักษ์ความเป็นไทยในการสร้างผลงานดนตรีนะครับเอาดนตรีไทยที่เป็นวัฒนธรรมของไทยนะครับมารวมกับดนตรีสากลตะวันตกนะครับก็เป็นสิ่ง ที่เราจะเอามา cross over กันในการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในโลกเลยก็ว่าได้ครับผม
ตัวแบงค์เองล่ะครับความรู้สึก
แบงค์ล่ะค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่ได้มารวมตัวกับพี่ๆครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ เพราะว่าแบงก์ก็เป็นFC พี่ๆวง The Roof นะครับแบงค์เคยร้องเพลง I'm Sorry สีดาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่คิดว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราจะได้มามีคอนเสิร์ตร่วมกันนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นนะ แล้วก็เรากำลังจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่แบบใหม่จริงๆสำหรับพวกเราศรราม น้ำเพชรนะครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และก็ดีใจที่แฟนคลับกำลังจะได้ชมอะไรใหม่ๆ จากพวกเรา ศรราม น้ำเพชร และก็จากพี่ๆวง The Roof ด้วย
ความพิเศษนอกจากการมารวมตัวกันแล้วครับยังมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรที่จะได้เห็นในโชว์กับคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างครับ
จริงๆมันก็เซอร์ไพรส์ทั้งโชว์เลยนะครับ เพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเป็นแบบมีซิทคอมเนาะมีความเป็นซิทคอมความน่ารักมันมีแบบด้วยเนื้อเรื่องนะครับที่เราวางมาเนี่ยครับมันน่ารักอ่ะเชื่อว่าทุกคนมาชมแล้วจะต้อง
ครับ
อมยิ้มหรือยิ้มตลอดทั้งโชว์อย่างแน่นอน ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มีเพลงพิเศษด้วยสำหรับตัวแบงค์เองใช่ไหมครับกับพระเอกลิเกออนไลน์
ใช่ครับ เป็นเพลงโปรโมทคอนเสิร์ตครับ ชื่อเพลงลิเกออนไลน์ครับ
อ่ะ
ก็ใช้โปรโมทคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ เหมาะกับในยุคนี้นะครับที่ มีแฟนๆออนไลน์ ชมเราทุกวันทุกคืน นอกจากแฟนๆด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ ก็มีแฟนๆทั้งในประเทศต่างจังหวัดต่างประเทศที่มารอดูไลฟ์เราทุกๆคืนนะครับ ก็เลยพี่เป้ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับ
พูดถึงความประทับใจกับการมารวมตัวกันมันน่าตื่นเต้นแฟนๆลิเกแฟนๆ The Rooftop ก็ตื่นเต้นมาก นักศิลปินเองล่ะคะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับพี่เกต
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เกต
บอกเลยว่า ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะได้ร่วมงานกับ
ขอโทษค่ะ
ลิเกอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งเป็นความคิดที่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น จนวันนี้บอกเลยว่ามันมีอีกหลายความพิเศษความเซอร์ไพรส์อีกนะครับที่ทุกคนจะได้เจอกันนะครับ ไม่ใช่แค่เพลงลิเกออนแอร์เพลงเดียวนะครับ ยังจะมีอีกหลายซิงเกิลที่เราได้เจอกัน
ใช่
นะครับผมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
แฟนๆจะได้เห็น เล่นลิเก
อ่า
แต่งลิเกเลยไหม
แต่งลิเกไหมคะ
เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องรอชมในคอนเสิร์ตจริงครับผม
แบงค์และพี่ๆครับ พี่ๆเขามีแววไหมคะ
หยิบจับไปเล่น
ใส่ตกงานแน่เลยเนี่ยพี่เขาแต่งลิเกนะฮะ ก็เป็นอยากให้ทุกคนติดตามกันครับว่าในคอนเสิร์ตเรามีอะไรบ้าง
ชาวคณะเตรียมตัวยังไงบ้างพี่เอม
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับค่าย Spicy Disc นะคะแล้วก็พี่ๆวง The Roots นะคะซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ได้ฟังเพลงเป็นแฟนคลับของเพลงในค่ายของพี่ๆนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้แบบมาร่วมงานนะคะก็ดีใจก็เดี๋ยวซ้อมให้เต็มที่เลย เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
รู้สึกอะไร
คุณคะ
เป็นไงบ้างคะด้านหลังเตรียมตัว
คุณเอสค่ะออกมาค่ะ
เต็มที่ท่องเนื้อเพลงยังคะท่องเพลงยัง
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้อง
ใช่
ร้องเพลงอะไรบ้างนะครับ ใช่ก็เลยก็นิดนึงครับ เราอาจจะแบบว่าลุ้นกับพวกพี่ๆ
เหมือนกับว่าครั้งนี้คือ
ครับ
เราได้ร้องเพลงป๊อป R&B เลยค่ะเพราะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาพี่ๆอาจจะได้ชมพวกเราร้องแบบแนวลูกทุ่งแดนซ์ค่ะ รอบนี้ก็คือเหมือนเปลี่ยนแนวไปเลยค่ะ
รู้สึกจะว่าเซอร์ไพรส์เต็มเวทีหมดเลย
ใช่ค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดงานนี้นะคะ อยากให้ไปชมกันค่ะ
ยากไหมคะพอมันต้องมาร้องเพลงกัน
สำหรับแบงค์นะครับแบงค์ชอบแนวนี้อยู่แล้ว ถ้าจะต้องถามครับต้องถามเนี่ยพี่พี่หรืออย่างพี่ๆด้านหลังอะอย่างพี่เอสพี่บาส
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้
เว
ยากไหม
คุณเบลเขามองอะไร
เหม่อเลยนะ ไม่เหม่อฮะ
ยากหรือไม่อย่างไร
มีใครแบบกังวลหรือกดดันอะไรไหมครับ กับการต้องมาร้องเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
เฮียกังวลไหมคะ
กังวลที่สุดแล้วมั้งครับ เพราะว่าผมน่าจะลูกทุ่งจริงๆอ่ะในเพลงไม่เคยเลยครับ
แนว
ก็ปรับตัวนิดหน่อยปรับตัวเข้ามาอีกแนวหนึ่งแต่ว่ารับรองว่าซีดแน่แม่จ๋า
ก็คือ
กลัวเอาลายแบบลูกทุ่งแบบติดลูกทุ่งไปขึ้นเวที
ก็น่าจะเป็นทางการบ้านของพี่ๆครับเพราะแบงค์เชื่อว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราต้องร้องเพลงอะไรครับ เดี๋ยวพอมาแล้วลองซ้อมเนี่ยครับถ้าเกิดว่าการร้องกับดนตรีมันไม่ได้ไปทางเดียวกันนะครับทางก็น่าจะต้องเป็นทางดนตรีที่จะต้อง arrange เพื่อแบบ
บ้านยากอยู่ที่พี่เดอะรูป
ก็จริง ๆ แล้วแนวเพลงที่แปลกประหลาดของพวกเรา The Roof เนี่ยเป็นการนำเอาสิ่งที่ความเป็นไทยทั้งหลายมารวมกับความเป็น modern ก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องทำการบ้านสำหรับน้องๆทั้ง 9 คน ว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับ คีย์ไหน
อ่ะ
เพลงสไตล์ไหน
พี่บาสร้อง FC นะพี่ต้องตาม
character การแสดงแบบไหน
ค่ะ
ผมก็ต้องเอามา หมุนในหัวอีกว่า จะถ่ายทอดออกมาเป็นโน้ตอะไรเป็นบรรยากาศดนตรีแบบไหนฮะก็ต้องเอามาขยายออกไปอีกแล้วเราก็ต้องมาซ้อมมันอีกทีหนึ่ง
โอ้แสดงว่าโชว์ direct เราก็มีส่วนที่จะแบบช่วย
ช่วยเยอะ
ช่วยเยอะเลย
ใช่ครับ
ครับวันนี้แถลงข่าวเป็นทางการแล้วครับจะเปิดขายบัตรอะไรยังไงเมื่อไหร่
เปิดขายบัตรวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ All Ticket เวลา 10 โมงครับ
10 โมง
10 โมงนะครับ
ครับผม
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะครับ
บัตรมีหลายราคาใช่ไหม
ใช่ครับ บัตรมีหลายราคาครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะครับแต่อยากให้ทุกคนมา
อันนี้ วางไว้กี่รอบครับหรือว่าตอนนี้ใช่
วางไว้กี่รอบครับเอารอบเดียว
รอบเดียวก่อน
รอบเดียวครับ
รอบเดียวก่อน
แต่ว่าแบงค์แม่ยกเยอะนะแล้วก็วงพี่เขาอะไรอย่าง
เอ
เออพี่
เงี้ยจะมี
อไม่
พี่เดอะ
โอกาส
พอนะป้า
รูฟก็ แฟนๆเพลงก็คิดถึง
หรือว่าคิวได้แค่นี้
เรื่องเพิ่มรอบไม่ใช่ปัญหาครับ
เออ
เออ
มาซื้อกันก่อน
แต่สถานที่ล่ะสถานที่อ่ะ
ปัญหาอยู่ที่ว่า รอบแรกนะครับ ต้องมาให้กำลังใจกันเพราะ
ใช่
ครับ
ว่า พวกเราทุกคนนะครับแบบตั้งใจมากๆเลยครับกับคอนเสิร์ตลิเกออนแอร์ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
พี่เดอะรูฟค่ะ
พี่จะรู้ครับฝากหน่อยก็ได้ครับสำหรับการมาร่วมงานกับตัวน้องแบงค์เองแล้วก็
คอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับผมก็ฝากนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับนี่คือการรวมตัวครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นการ ทำอะไรที่ใหม่ครั้งแรกในโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการเอาลิเกมาผสมผสานกับดนตรีตะวันตกนะครับก็ฝากนะครับวันที่30สิงหาคมนี้นะครับ คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับคณะ The Roof และคณะศรราม น้ำเพชรนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม
เออโอเค
ไปชมกันเยอะๆนะคะ
อินเสิร์ตค่ะ
มาชมกันเยอะครับ
ฝากติดตามนะคะ
อ่ะทุกคนถ่าย